ผมจะพาทุกคนไปกินของอร่อยย่านโพธาราม ซึ่งแต่ละร้านเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นร้านในตำนานทั้งนั้นเลย อร่อย
แป้งเป็นไงคะ
ซอสหอมแป้งนุ่ม
อ่ะโอเค
โคตรเด็ดอ่ะ อืม
แต่เต้าหู้อร่อยมาก
ผัดซีอิ๊วเส้นสดนะครับ ดูนะ ผมออกกำลังกายนะ พี่ดูดิ พุงออกแล้วอะ ถึงกันแล้วนะครับกับโพธาราม สวัสดีครับกลับมาพบกับผมคีแกน พันไมล์กับรายการเกาะล้อพาเที่ยวสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดราชบุรีเหมือนเดิมสำหรับทริปที่แล้วเนี่ยผมพาทุกคนไปชมธรรมชาติ แล้วก็ไปทำกิจกรรมสุดมันกันแบบเต็มที่เลย ซึ่งทริปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่อำเภอโพธารามนะครับผมไปหาของกินอร่อยๆที่ขึ้นชื่อและเป็นตำนานเลย ยังไงครับบรรยากาศแบบนี้ตอนนี้เราก็ถึงกันที่โพธารามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่ผมเนี่ยจะพาทุกคนไปกินร้านอาหารที่เป็นขึ้นชื่อ และเป็นร้านตำนานของโพธารามเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปแวะที่นี่กันเลย กับตลาด หนึ่งร้อย ปีโพธารามเผื่อจะได้ของกินเล่นติดไม้ติดมือกันมาด้วย เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
ตลาดเก่าโพธาราม เป็นตลาดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า ที่เห็นอยู่ยังคงเหลือเรือนไม้และบ้านเก่าให้เราได้เดินชมอยู่หลายหลัง ตัวตลาดแบ่งเป็น สาม ส่วนคือ ตลาดบน ตลาดกลาง และตลาดล่าง แล้วทุกคนทราบไหมครับ ว่าย่านชุมชน ตลาดโพธาราม ได้รับการประกาศเป็นมรดกของจังหวัดราชบุรีประเภท ย่านชุมชนเก่าด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเต็มไปด้วยแหล่งศิลปะวัฒนธรรม และสถาปัตยกรรมอันโดดเด่นที่มีเอกลักษณ์ อย่างตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดตอนบน เดี๋ยวจะไปแวะที่ร้านดูนมได้ยินมาว่าร้านเครื่องดื่มที่นี่เนี่ยรสชาติดีมาก
เท่ ถึงแล้วนะครับผมร้านดูนมคาเฟ่นะครับผม นี่ร้านนี้เลย
ร้านดูนม คาเฟ่ไม้เล็กๆ ตกแต่งในสไตล์วินเทจ เต็มไปด้วยภาพโปสเตอร์ ข้าวของเครื่องใช้โบราณ เปิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่นี่เนี่ยเขาขายเครื่องดื่มและอาหาร เน้นไปที่เครื่องดื่มและขนมปังปิ้ง และเขายังมีกิจกรรมเพ้นกระถางร้านดินปั้น ให้เราได้นั่งทำเพลินๆกันด้วยนะครับ
ผมเพิ่งรู้ว่าเขามีอย่างนี้เนี่ย เป็น feel เหมือนแบบ เนี่ยเป็นเวิร์กช็อปให้คนที่มาคาเฟ่อะมาทำกิจกรรมได้ มีระบายสีมีอะไรด้วยร้านอย่างดีบรรยากาศอย่างได้ เมนูที่ผมสั่งนะทุกคนเป็น signature ทุกอันเลยเดี๋ยวรอชิมว่าจะอร่อยขนาดไหนแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากผมชอบเลย นมโกโก้เหนียวแล้วก็อันนี้เป็นเบอร์เบอรี่ครับผมนี่โยเกิร์ตเบอร์รี่ปั่น มาพับนี่เป็นไง ทั่ว เสียวว่ะ ดูดิหอมอ่ะ นี่นะครับผมถ้าอยากมากินผัดซีอิ๊วเส้นสดนะครับที่เปิดมามากกว่าสิบปีต้องมาที่ไหนครับพี่
โพธารามครับผม
นี่โพธารามนะครับผมโอ้นี่นะครับผมร้านนี้นะครับหอมมากเนื้อลวกโพธารามสูตรหนึ่งร้อยปีลองแวะมาได้ที่เด็ดไหมครับ
เยอะมากเลย
นี่
นี่ดูไม่ได้โม้
โอ้โหเรียบร้อยเต็มคาราเบล
ไปแล้วสอง
โอ้ อ้าวเรียบร้อยสรุปทีมงานสั่งกันเองผมไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวลองชิมน้ำซุปบ้างลองชิมน้ำซุป อันนี้ทำเมนูอันนี้ใช่ไหมครับ
อุ้ยแต่แบบกลิ่นซุปเขาหอมมากบอกเลย ใช่ค่ะ
ขอถ่ายตอนลวกหน่อยอืมหอมหอมคือมันเป็นซุปแบบใสๆนิดนึงนะแต่ผมว่ามันมีความเข้มข้นมันมีความแบบกลิ่นหอมของเนื้อคือประเด็นอะถ่ายกันตรงนี้นะถ่ายก๋วยเตี๋ยวไม่เห็นก๋วยเตี๋ยวเลยเห็นแต่เครื่องปรุง
เฮ้ยเรากิน
ดูดูเตี๋ยวอยู่ไหน
เรากินเกาเหลา
อุ้ย โคตรเด็ดอะ ดีครับขายอะไรมั่งครับ
ครับ อ๋อขายผัดไทยขายแป้งผัดขนมอากาศ
อ๋อ ครับนี่ขนมผักกาดน่ากินอ่ะ
ก็ขนมเรื่องอันนี้ขนมไหมเอาไหมลองหน่อยไหม
ขอขอขอลองชิ้นเล็กๆด้วยก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
ชิ้นชิ้นเล็กป้า
โอ้พี่
น้องก็กินให้เยอะ
เอาหน้าเอาหน้า เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้อง
พี่ ผมดูนะผมออกกำลังกายนะพี่ดูดิ พุงออกแล้วอะ
ไม่เป็นไร ออกแล้วรอช่างมันเถอะ
โอ้โห ตายแล้วโอ้ยโอ้โหเขาให้เราแบบนี้ นี่นะครับ ฝากด้วยนะครับ ร้านผัดไทยวุ้นเส้นผัดไทย อยากกินมาที่ไหนครับ
โพธาราม
นี่โพธาราม
โพธารามราชบุรี
นี่
มาโพธารามได้เห็นแน่นอน
เอาไม่เยอะนะครับพวกผมกินกันนิดหน่อยฮะ
ได้กินแน่นอนอันนี้ไง กินกระจุกกระจิก
ชื่อร้านป้าอะไรครับ
ป้าใหญ่
อ่า ร้านป้าใหญ่นี่
ป้าใหญ่ผัดไทย ใช่ค่ะ วัดโพธาราม
นี่คนวัดโพธารามอยู่ตรงนี้นะ ประตูฝั่งนี้เนี่ยเราเดินออกมาปุ๊บเราก็เจอเจอกับร้านป้าใหญ่แล้ว นี่ครับแดเนียลครับ เออ ไม่ใช่แหละ
มากินรอ
ขอบคุณครับ อะไรวะ เอ้ยไม่รู้เรื่องเลย เป็นไงเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
ร้อนอ่ะ
โอ้โหถ่ายรูปเดินชิลกินโน่นกินนี่ที่ตลาดบนกันเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชิมเต้าหู้ดำร้านแม่เล็กโพธารามและร้านลุงจุ้นซาลาเปาขนมจีบบอกเลยว่าสองร้านนี้เนี่ยคือตำนานแห่งโพธารามเลยนะครับ และตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ร้านเต้าหู้แม่เล็กเป็นเต้าหู้พะโล้สูตรพิเศษของชาวจีนแห่งเมืองโพธาราม และนี่ก็คือเต้าหู้ดำนั่นเอง
มาถึงกันแล้วทุกคนกับร้านที่เป็นตำนานเลยกับร้านเต้าหู้ดำแม่เล็กนะครับผมซึ่งผมอยากรู้มากเลยว่าไอ้เต้าหู้ดำเนี่ยมันเป็นยังไง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อขอดูเต้าหู้ดำหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไหนมันเป็นยังไงผมไม่เคยเห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว หม้อเต็มเต็ม
นี่อ๋อ อันนี้เอามาต้มกับเป็น
เป็นเหมือนกับเราพะโล้อะครับ
เป็นอ๋อเป็นต้มนานไหมครับกว่าจะได้อย่างนี้
สามวันสามคืนถึงขายได้ครับ
โอ้สามวันเลยเหรอครับ
สามวันสามคืนอย่างน้อยนะครับ
ก็คือเป็นเต้าหู้ปกติที่เอามาต้มกับตัวน้ำพะโล้
ใช่ ใช่
สามวัน ถึงจะได้แบบนี้
ครับ
ทุกคนอันนี้นะคืออยากให้กล้องอ่ะจับกลิ่นเนี่ยมากเลยคือกลิ่นมันหอมอ่ะมันมีความหอมของเครื่องพะโล้เลยอ่ะ นี่ดูดิพี่นี่ตักขึ้นมาให้ให้หน่อยได้ไหมครับ นะ หอมอ่ะแนะนำอีกทีนะครับชื่อพี่ณรงค์นะครับผมเป็นลูกชายของแม่เล็กเลยอย่างพี่ณรงค์นี่ก็มาขายต่อเลยเนาะ
ครับ ครับเราเป็นรับช่วงจากแม่ครับ
อืมผมขอถามเรื่องแบบว่า สูตรได้ไหมพี่ขอนิดนึงเลยอยากรู้ว่ามันมีความพิเศษยังไง
ตัวตัวเต้าหู้ของเราจะไม่เหมือนเขาของเราจะไม่ใส่แป้งเป็นเนื้อถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ เข้าใจแล้ว ครับ
มันจะมีความนุ่มนวลนะครับ
เต้าหู้ดำแม่เล็กนะครับผมเจ้าดังขายมาสูตรกว่าห้าสิบปีนะครับผมมาลองชิมกัน อืม
เนื้อมันเนียนนุ่ม
แตกต่าง ใช่
รสจะติดลิ้น
เนียนมาก ถ้าอยากจะมากินเต้าหู้ดำรสชาติดีแบบนี้เนี่ย ต้องมาที่ไหนครับแนะนำหน่อย
ต้องมาที่โพธารามครับร้านแม่เล็กนะครับย้ำเลยครับแม่เล็กเจ๊เล็กตาเล็กอะไรไม่ใช่ของเรานะครับ เราอยู่ร้าน
อืม
ร้านแม่เล็กเต้าหู้ดำโพธารามอยู่ถนนราษฎรอุทิศ อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
อร่อยจริงผม confirm เลยนี่นี่นี่
ครับผม
ของสูตรที่นี่ขอบคุณมากเลยนะครับแม่เล็กครับ
ผมซื้อเต้าหู้ดำเป็นของฝากไปให้ที่บ้านด้วย ทุกคนเนี่ยอยากจะชิมกันมากเลย ไปต่อครับผมไม่หยุดเดี๋ยวเราไปที่ร้านลุงจุ้นซาลาเปาขนมจีบโพธาราม เป็นร้านที่อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ครับ แต่ว่าขับรถไปดีกว่า
อ่า
นี่
สวัสดีครับสวัสดีคร
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสัวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ นี่ที่บอกว่าเป็นตำนานเลยใช่ไหมครับร้านนี้เนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ก็ห้าสิบห้าปีแล้วค่ะ
โอ้
ห้าสิบห้าปี
ยห้าสิบห้าปีแล้ว
ตั้งแต่ตั้งแต่รุ่นป้าเขานี่แหละค่ะ
อ
รุ่นืป้าเขายังไม่ได้มีครอบครัวเลย
ม
จนนี้เขาอายุสี่สิบแล้วค่ะ
อ๋อ อืมนี่คือเป็นสูตรนานมากเลย ใครเป็นคนทำครับสูตร
ใช่ ก็เนี่ยค่ะทำกันสามคน
อ่าคุณแม่แฝดใช่ไหมครับ
<laughs> คุณแม่แฝดทำ
นี่นะครับผมอ่าแล้วไส้ที่ขายดีเนี่ยที่คนเขาแบบทำให้เป็นตำนานเลยคืออันไหนครับ
ก็
ก็คือซาลาเปาไส้หน่อไม้แล้วก็
หมูสับหน้ากุ้งครับ
หมูสับหมูสับหน้ากุ้งอะค่ะ
อืมอ๋อที่เหมือนเป็นกุ้งทะลักอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าประมาณนี้
ตักให้ดูได้ไหมครับอยากเห็น
ได้เลยทานได้เลย
นี่นี่ทุกคน
นะ
ดูกันนะ
นะ
นี่ซาลาเปาของเขานะครับ มันจะเป็นแบบตัวกุ้งเลยแล้วเห็นหางกุ้งออกมาอย่างนี้นะคือมันทะลักออกมาเลยอะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นหมูสับหน้ากุ้งก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นหมูสับกุนเชียงครับ
หมูสับกุนเชียง
จ้ามีกุนเชียงด้วยค่ะ
ผมไม่เคยกินแบบซาลาเปาที่เขาใส่ไส้กุนเชียงเหมือนกันนะ
อ่ามีเอาเลยใครทานแล้วใส่ไส้หน่อไม้เคยเจอไหม
ผมไม่เคยครับไส้ไส้หน่อไม้ไม่เคย
อ่าทานดูเลยค่ะค่ะ
ขนาดไส้กุ้งแบบเป็นกุ้งทั้งตัวเงี้ยผมก็ไม่เคยเจอ
ที่นี่มีเรื่องเมเจอร์ก็คือ
โพธารามก็มีร้านเรานี่แหละ
อ่านี่นะเราเนี่ยที่ทำก็คือซาลาเปาไส้หน่อไม้
มีไส้หน่อไม้
จะพูดได้ว่าชูโรงอ่ะ
นี
อัน่ดับหนึ่งอ่ะ
นี่นะครับผมซาลาเปาตำนานกว่า ห้าสิบห้า ปี ใครมาโพธารามราชบุรีต้องมาแวะต้องมากินให้ได้
ต้องมาแวะ
นี่ผมก็ขอนี่กันเลย
อ่าหน่อไม้ก่อน
เป็นไส้หน่อไม้นะครับ มีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
อันนี้อ่ะ
อืมเฮ้ยมีไส้นะเนี่ย อืม
แล้วดูสิทานอร่อยจริง
อืม อืมอร่อย
แล้วแป้งเป็นไงคะ
อร่อย
แป้งเป็นไงคะ
ซอสหอมแป้งนุ่ม
อ่าโอเคใช้แป้งสดนี่คะไม่ได้ทำแป้งหมักค่ะ
อืมครับ เฮ้ยแต่ตัวหน่อไม้หอมก็ก็กรอบมากเลยอ่ะ
โอ้
อืม ความกรอบของหน่อไม้เข้ากับความนุ่มๆของตัวความเป็นซาลาเปากลิ่นห่อมของน้ำจิ้มที่ใส่เข้ามาโหอร่อยมากเลย
ใช จะ อร่อยมากใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ครับ
อร่อยมาก
ขนมจีบที่นี่ไม่เหมือนใครเพราะว่าจีบใครก็ไม่เหมือนจีบเธอ
เฮ้ยจะจีบใครก็ไม่เท่าจีบเด็กโพธาราม
เอ้ย
ทานแล้วเป็นไงบ้างคะทานแล้วเป็นไงบ้างคะ
อร่อยครับอร่อย
อร่อยนะโอเค
อร่อย
อร่อยมากเลยครับ
เดี๋ยวมา
ย่านโพธารามเนี่ยเรียกได้ว่าเด็ดจริงๆนะครับผมเรื่องของกินเนี่ยโอ้โหคือมันมากๆเลยกับการตะลอนหาของกินในย่านโพธารามแต่ทุกคนทริปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าผมไม่ได้มาพร้อมกับ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี โฟร์ matic Avantgarde นะครับผมซึ่งรถคันนี้เนี่ยผมว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นรถที่ดีมากๆเลยแต่ว่าจะมีจุดไหนที่เด่นบ้างเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรีวิวกันดีกว่าว่าเจ้า Mercedes-Benz จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี ตัวนี้มีอะไรที่เด่นมากไปกันไปหาที่รีวิวดีๆดีกว่า ไป สำหรับ Mercedes-Benz คันนี้นะครับเป็นชุดแต่งแบบ Avantgarde เพราะฉะนั้นก็จะให้ความรู้สึกถึงความเรียบแต่ว่ายังมีความหรูหราอยู่นะครับผมและในเรื่องของความปลอดภัยรถคันนี้มาพร้อมกับกล้องนะครับผมนี่ข้างหน้านี่ก็มีคือมีกล้องมองรอบทิศทางเลยนะครับมาเปิดมั่งนี่เป็นเปิดไฟฟ้านะครับนี่หรูหรานะแล้วก็พื้นที่การเก็บของเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น เอส ยู วี ขนาดกลางเนี่ยก็มีพื้นที่เก็บของเพียบเลยนะครับผมมาห้าคนพร้อมกับอุปกรณ์กล้องขนมาได้สบายๆคือพวกผมเนี่ยมาเที่ยวกันที่ราชบุรีนะครับผม ทั้งอุปกรณ์กล้องนะกระเป๋าแต่ละคนนะก็ไม่ใช่อันเล็กๆผมบอกเลยขนได้สบายนะครับแล้วก็นี่นะนี่ช่องบังของเนี่ยก็มีมาให้ผมขอดึงออกก่อนเพราะว่าจะโชว์อีกฟีเจอร์หนึ่งต้องดึงตัวนี้ออกมาเนี่ยเพราะว่าผมจะให้ทุกคนเห็นชัดๆครับผมว่าการพับเบาะเนี่ยมันดีมากๆเลยคือง่ายมากเพียงแค่กดปุ่มครับ นี่ปุ๊บ อ่าเป็นไง ไม่ใช่แค่หรูนะครับแต่ว่าใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงด้วยดีไหมอย่างงี้พี่นะได้ทั้งความหรูหราดีๆคิดสภาพนะมาแคมปิ้งเงี้ย feeling แบบ กางงี้ออกมีพื้นที่ใช้สอยเยอะๆขนของมาเยอะแคมปิ้งกินข้าวสบายๆทั้งหล่อทั้งเท่แม่ดีจริงๆแม่มาเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูภายในกันบ้างดีกว่าว่ามันจะหรูหราสักขนาดไหนครับมีแอร์หลังมาให้สองอันนะครับผมแล้วก็มีช่องชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C ให้สองรูนี่ กว้างขวางสบายดีนะนี่มันครบจริงๆนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความกว้างความหรูหราความนั่งสบายแล้วก็มาพร้อมกับจอขนาดใหญ่ขนาด สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วกันเลยนะครับผมเนี่ยรองรับการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto นะครับผมแบบไร้สายด้วยนะนี่เรื่องจอเนี่ยผมชอบมากเพราะว่าทำได้หลายอย่างมากเลยเพราะว่าเนี่ยดูดิ มีกล้องมองรอบคันนะครับผมแล้วก็ปรับโหมดการขับขี่ได้ด้วยมีโหมดออฟโรดด้วยนะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่ามันเป็นยังไงนี่ นี่ดูโหมดการขับขี่เป็น Eco มี Comfort มีสปอร์ตนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของ Parking Assistant มาให้นะครับ นี่สแกนลายนิ้วมือได้ด้วยนะ รถยนต์คันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ดีเซลของทางเบนซ์เนี่ยเสียงไม่ได้ดังนะครับ พอปิดประตูเนี่ยทุกอย่างคือแบบไม่มีเสียงเลย คือรู้สึกได้ว่ามันเงียบมันมีความหรูอยู่ แล้วก็การขับขี่นะ รถคันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาประมาณ แปด วินะครับผม รถที่หรูใช้งานได้จริงนะครับผม นี่เป็นไงแจ๋วไหม และสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับผมก็พักที่นี่เลย ราชาบุระราชบุรีนะครับผมเป็นที่พักในตัวเมืองที่หรูแล้วก็มีห้องพักให้เลือกหลากหลายแบบมาก
ผมชอบที่นี่มากเลยทุกคน เพราะว่าที่โรงแรมราชบุรีจังหวัดราชบุรีเนี่ยเป็นโรงแรมที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์ของจังหวัดราชบุรีในคอนเซปต์ความเป็น luxury ที่มีการดีไซน์ออกแบบตัวโรงแรมให้ดูโดดเด่นภายใต้แรงบันดาลใจจากของดีจังหวัดราชบุรี ซึ่งเหมาะมากครับผมกับการพักผ่อนหย่อนใจทั้งกลุ่มคู่รัก ครอบครัวหรือแม้แต่กลุ่มเพื่อน ในส่วนของห้องพักก็มีให้เลือกหลากหลายแบบ โดยเขาก็จะมีทั้งห้องพักแบบพูลวิลล่า access สุดหรู โดยพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ที่ภายในห้องจะมีทั้งที่นั่งเล่นห้องแต่งตัวห้องอาบน้ำและห้องนอน หลังห้องพักก็เป็นสระว่ายน้ำแบบ pool access ว่ายน้ำชิลๆสบายๆกันได้เลยครับ เล่นได้อย่างเต็มที่และจะถ่ายรูปตรงไหนเนี่ยก็สวยมากหูยน่ามาเที่ยวสุดๆอ่ะ ส่วนในเรื่องของการบริการอาหารเช้าของทางโรงแรมเขาก็จะมีคูปองมาให้ เราสามารถนำคูปองไปให้พนักงาน เพื่อเข้าไปทานอาหารเช้าได้อย่างเต็มที่เลย ในในส่วนของอาหารเช้าที่นี่เขาก็มีให้เลือกหลากหลายเมนูจริงๆครับ อร่อยทั้งนั้นเลย แล้วทางโรงแรมเนี่ยก็ยังมีร้านอาหารติดริมแม่น้ำแม่กลองด้วยนะครับแหม่เรียกได้ว่ามาราชบุรีกันทั้งทีก็มาพักผ่อนกันได้นะครับ ที่โรงแรมราชบุระโฮเทล
ออกไปเที่ยวกัน